วัสดีค่ะคินฐิตินะคะ วันนี้นะคะคินฐิติเนี่ยจะพามาชมเป็นตลับทองนะคะ ใส่รูปเหมือนใบโพธิ์นะคะ หรือว่าทรงหยดน้ำแบบนี้นะคะ ก็เดี๋ยวคินจะมีแจ้งขนาดในคลิปอีกทีหนึ่งนะคะ คิดว่าใส่เป็นรูปเหมือนใบโพธิ์ของเจ้าคุณนอได้นะคะ ก็เดี๋ยวมาชมกันเลยดีกว่านะคะ ก็จะมียกซุ้มหัวสิงนะคะ ชึบที่ร้านนะคะ นอกจากเป็นลายแบบนี้นะคะ ก็มีเป็นแบบด้านหลังแกะลายยันเจ้าคุณนอนด้วยนะคะ เผื่อว่าท่านไหนตามหาอยู่นะคะเป็นใบนี้นะคะ เป็นตลับทองมือสองนะคะ สภาพดีเลยนะคะ ชึบเป็นแบบปิดหลังเนี่ย หลาย ๆ ท่านอาจจะสงสัยว่าเราลองยางได้อย่างเดียวหรือเปล่านะคะ ความจริงแล้วเนี่ย เราสามารถเล่มกันน้ำได้นะคะ ถ้าพื้นที่เหลือพอนะคะ ถ้าไหนตามหาตลับทองแบบไหนก็ส่งขนาดความกว้างความสูงขององค์พระมาได้นะคะ เดี๋ยวคินฐิติลองเทียบกับตลับให้นะคะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะคะ ก็ปิดสนิทเช่นกันนะคะ แกะลายเหมือนกันทั้งสองด้านเลย แล้วก็แกะลายสวยชัดเจนนะคะ ด้านล่างบานพับต่างๆ ใช้งานได้ตามปกติค่ะ แล้วก็ด้านบนนะคะ ห่วงทองนะคะ นี่สวยงามนะคะ ห่วงทอง แล้วด้านหลังนะคะ แกะลายแบบนี้นะคะ เป็นลายกระหนกนะคะ หรือท่านไหนชอบแบบลายยันเจ้าคุณนอเลยก็มีเหมือนกันนะคะ สอบถามมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวคินส่งรูปภาพรายละเอียดเพิ่มเติมให้นะคะ ชืบสภาพดีมากนะคะ ใบนี้ ตามหาเนื้อคู่ค่ะ เดี๋ยวก็เดี๋ยวคินวัดขนาดกันดีกว่า เปิดด้านในชึบชึบชึบ โอ้ น้องแน่นอยู่นะเนี่ย โอ้ ไม่ใช่แน่นธรรมดา ไม่เป็นไรค่ะ คินเปิด <laughs> น้องแน่นเกินไปไม่ได้เอาที่เปิดมานะคะ เดี๋ยวคินวัดขนาดไว้แล้วนะคะ ขนาดความกว้างด้านในนะคะ กว้างสุดคือตรงด้านนี้เลยนะคะ จากซ้ายไปขวานะคะ อยู่ที่ สองจุดสอง เซน แล้วก็สูงด้านในนะคะ จากบนลงล่างอยู่ที่ สองจุดแปด เซนค่ะ แล้วก็ขนาดความกว้างหน้าจอนะคะ กว้างสุดเลยนะคะ อยู่ที่ สอง เซนนะคะ แล้วก็สูงของหน้าจออยู่ที่ สองจุดสี่ เซนค่ะ น้ำหนักของใบนี้นะคะ น้องแน่นมาก confirm ว่าปิดสนิทจริงนะคะ น้ำหนักของใบนี้อยู่ที่ สิบสี่จุดแปดหก กรัม ก็คือเกือบบาทนะคะ ก็ท่านไหนนะคะ สนใจนะคะ ตลับทองใส่รูปเหมือนใบโพธิ์นะคะ หรือจะเป็นพาร์ทรุ่นอื่นๆก็ได้ที่ขนาดใกล้เคียงนะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้ทางช่องทางการติดต่อที่ขึ้นอยู่ณที่นี้ได้เลยค่ะ หรือว่าตามหาตลับทองกรอบทองสำหรับพระรุ่นไหนหรืออยากสั่งทำตลับทองกรอบทองมือหนึ่ง สอบถามได้ทาง ไลน์ เอส ไอ ที เค หกหกหก หรือเพจ Facebook ร้านตลับทองฐิติหรือด่วนโทร ศูนย์ แปด เก้า เก้า แปด หก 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 แปด ห้า ค่ะ ร้านอยู่ชั้น สาม ห้างมดิบงามวงวาน ร้านอยู่โซนใหม่ตรงกลางเลยนะคะ เปิดท่านไหนอยากแวะมาแบ่งปันตลับทองกรอบทองพระเครื่องพระทองคำคินฐิติก็ยินดีรับเช่าค่ะ วันนี้คินฐิติขอตัวลาไปก่อนนะคะ ลืมบอกไปนะคะว่าร้านเปิดทุกวันนะคะ แวะมาพูดคุยแวะมาชมมาแบ่งปันได้ค่ะ วันนี้คินฐิติขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้คินฐิติ TK ด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมกันจนจบค่ะ สวัสดีค่ะ